สวัสดีนี่คือน้องคินเอง วันนี้เรามาทำเฟรนช์ฟรายกัน Ingredient: Sweet potato, salt, oil. เอา sweet potato เอามาปอกเปลือก แล้วหั่นแบบที่เราชอบ ต้มน้ำใส่เกลือ ใส่มันที่เราหั่น ต้มให้สุก แต่ยังไม่เละ เอาขึ้นมา ซับให้แห้ง แล้วผึ่งยมให้เย็น ทำเหมือนกันทั้งสองที ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายลงทอด เอามาคลุกเกลือ แล้วก็จะได้เป็นเฟรนช์ฟราย Wow, it's so yummy! Thank you for watching!